สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จุ๋มก็จะพามาทำสตู venison นะคะไป Morrison นั่นแล้วก็ได้ ostrich นะคะเนื้อ ostrich แล้วก็เนื้อ venison แล้วก็ venison burger วันนี้ก็อยากจะมาพาทำสตูค่ะเพราะมันหนาว นะคะกินส นะคะอันนี้ก็ได้ venison มานี่ก็มาผสม หมักกับ pepper กระเทียมนะคะกระเทียมผง แล้วก็คนอร์นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ แค่นั้นนะคะมีกระเทียมผง แล้วหมักไปสักพักครึ่งชั่วโมงแล้วเราเดี๋ยวเราใส่แป้งค่ะเราใส่แป้ง แป้งนี่เพื่อจะทำให้เนื้อน้ำสตูมันข้นขึ้นนะฮะ ก็ง่ายๆค่ะมีถั่วลันเตามีแครอท แล้วนี่ก็มี มันฝรั่งนะฮะมันฝรั่งเดี๋ยวเตรียมต้มแล้วก็ใส่สตู ง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวพี่จุ๋มก็จะมาผสมแป้งนะคะ ใส่ในเนื้อค่ะ เพราะอันนี้เป็นแป้งจะเป็นแป้งข้าวโพดหรือว่าเป็นแป้ง corn flour ก็ได้นะคะ แป้งข้าวโพดหรือว่าแป้งมันสำปะหลังก็ได้แต่พี่จุ๋มใช้ corn flour กำลังจะหมดแล้วค่ะ นะคะ เนื้อ venison เนี่ยส่วนมากมันจะเป็นเนื้อแดงค่ะเป็นเนื้อกวางอะนะฮะ venison นั่นคือเนื้อกวาง กวางนี่ตัวใหญ่ๆกวางที่ในสกอตแลนด์เนี่ยมีเยอะมากนะฮะ แล้วก็พวกเจ้าของที่เขาก็มีเนื้อ venison เอามาขายมันเยอะเกินค่ะ มันผสมพันธุ์แล้วก็เยอะมากมาย นะคะเป็น เขาก็เอามาขายที่โล มอริสันนะฮะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เอาเข้าผัด นะคะเดี๋ยวจะมาดูกันอันนี้เป็นการเตรียมเครื่องนะคะ พี่จุ๋มก็จะใส่ ต้นหอม มันเนี่ยค่ะ นี่ต้นหอมปลูกเองต้นเบลเล่งเลยค่ะเราจะล้างแล้วก็ตัด แล้วก็หอม หัวแดงหอมหัวใหญ่ หนึ่งหัวเพื่อให้ น้ำซุปหวาน นะคะสตูหวาน นะคะ ก็มีหนึ่งหอมหัวหนึ่งอันนะคะเดี๋ยวจะมา ผัดให้ดูค่ะแล้วก็ ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวพี่จุ๋มจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่จุ๋ม Sopit Todhunter ค่ะ เราก็ตั้งเตานะคะ ตั้งเตา เดี๋ยวเราก็หอมใส่ค่ะ หอมขาวหอมซอย เนื้อ venison ก็ไม่เยอะนะคะก็แค่ นิดหน่อยนี่หม้อนี้ก็กินกันได้3คนนะ3คนก็อาจจะเหลือ ด้วยซ้ำไปดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็จะคล้ายๆตุ๋นค่ะคล้ายๆตุ๋นนะคะสตูเห็นไหมฮะ เนื้อนุ่มๆ venison นะส่วนมากเนื้อมันจะ ส่วนมากมันจะไม่อ่อนนะฮะเพราะมัน กวางเนี่ยมันวิ่งไปวิ่งมาใช่ไหมใช้กล้ามเนื้อ ใช้กล้ามเนื้อพอใช้กล้ามเนื้อปุ๊บ พอใช้กล้ามเนื้อ ไอ้มันก็เหนียวกล้ามเนื้อนะคะมันก็จะเหนียว ทำง่ายค่ะสตูแล้วก็ปรุงรสตามที่เราต้องการนะคะ บางคนก็อาจจะใช้ Worcester sauce ด้วย แต่ดิฉันจะ add ทีหลังค่ะ Worcester sauce เนี่ยนะฮะเป็นซอสที่ใส่ใน Virgin Mary นะฮะมีนิดหน่อยเหลือนิดหน่อยเองใช้ให้หมดไปเลย นะคะพอ หอมมันใสๆแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ ใส่ venison ส่วนมากทำอาหารไทยนะฮะ ก็ไปกินอาหารไทยที่วัดบ่อยมาก เรียกว่า กินสลับกับอาหารฝรั่งเลยนะฮะ ก็วันนี้ก็เกิดอารมณ์อยากกิน สตู venison ค่ะก็ทำให้ดูค่ะ คนอเมริกันเรียกสตูนะฮะ คนอังกฤษเรียก casserole casserole นี่ก็จะแบบ เอาใส่ หม้อเข้าเตาอบอีกพักหนึ่งเพื่อให้มัน นุ่มค่ะใช้ไฟอ่อนๆทำให้นุ่ม นี่เราล้างกระมัง แล้วก็มาใส่ในหม้อใน กระทะตุ๋น นี่เราก็ seal ก่อนนะฮะ seal เนื้อสตู เนื้อ venison ให้มันรสชาติมันอยู่ในนั้นนะคะ เพราะว่าสังเกตไหมเวลาถ้าเราไม่ seal เนี่ยนะ seal ก็คือการผัดไปผัดมา ไฟปานกลางเนี่ยนะคะ คือให้รสชาติมันอยู่ในเนื้อ venison ถ้าสังเกตไหมฮะเวลาเราต้มไก่อะ ไก่มันจะจืดเห็นไหมฮะรสชาติมันก็ไหลออกมาอยู่ในน้ำซุปหมด นะฮะแต่ถ้าเรา seal อย่างเงี้ยเนื้อ venison ก็ยังอร่อยอยู่นะคะ นี่เราก็ใช้ไฟ ปานกลาง ไฟแรงก็จะไหม้ค่ะ นี่เป็นการ seal เนื้อ เนี่ยค่ะเนื้อมันจะค่อนข้าง tough นะคะเนื้อ venison แต่ถ้าเป็น ฉันชอบกินเบอร์เกอร์ที่ทำมาจาก venison เคยไป Inverness แล้วก็ กิน venison เบอร์เกอร์อร่อยมาก จะกลับมาอีกรอบหนึ่งก็ ไม่ได้กลับแหละ นะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำอ่ะ ก็จะได้ตุ๋นเนื้ออันนี้เรา seal แล้วนะคะ เราจะได้ตุ๋นเนื้อ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราก็ ต้มไปจนเนื้อยุ่ยเลยนะคะแล้วสุดท้ายก็ใส่ผัก เราจะต้มมันฝรั่งต่างหาก นะคะ เราจะต้มมันฝรั่งต่างหาก อันนี้เพิ่งทำบีทรูทนี่เราก็สามารถต้มแล้วก็ มาทานได้นะคะ มันออกจะหวานหวานนะคะเป็นผักหวานหวานโอเคค่ะเดี๋ยวยังไง จะพากลับมาดูอีกทีนะคะหลังจากที่ยุ่ยแล้วเดี๋ยวจะให้ดูเนื้อนะคะ เนื้อมันเป็นไงฮะมัน tough มากเลยเห็นไหมฮะ เนี่ยมันไม่ยุ่ยอ่ะมันเด้งดึงๆนะคะ เดี๋ยวเราก็ ตุ๋นไปเรื่อยๆนั่นต้องใช้เวลาตุ๋นนานนะ นะคะ คือ simmer ไปเรื่อยๆจนกระทั่ง เนื้อน้ำเข้ากันดีนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวพี่จุ๋มพามาใหม่นะคะมันจะยาวเกินนะโอเคนะคะเดี๋ยววิดีโอจะยาวเกิน As you can see that this venison is still tough. I don't think it ready yet. <laughs> Okay, and I boil potatoes in here and then carrot and pea and pumpkin. Okay, and I need to boil them further. All right guys, see you later.
I say Maris Pipers, you sort of just look at them and they go, "Ugh." <laughs> Are they stale? As in, like, they are very old?